WBA จัดให้เทลเลซเตรียมเสียบแทนครอว์ฟอร์ด โดยล่าสุดนั้นสมาคมมวยโลกหรือ WBA ได้มีการประชุมเพื่อปรับปรุงอันดับนักชกผู้ท้าชิงของสถาบันล่าสุด ซึ่งก็มีกรณีที่น่าสนใจนั่นก็คือ ในรุ่นซุปเปอร์เวลเทอร์เวทพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ได้มีการให้ทางโยเอนิส เทลเลซขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ดีที่สุด เพื่อรอแซงหน้าเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด แชมป์โลกคนปัจจุบันของ WBA พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์หรืออาจจะมีการชกเพื่อชิงเข็มขัดที่ว่างกับทางเจอเมลชาโล ซึ่งเป็นอดีตแชมป์เก่า ในกรณีที่เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดเลื่อนไปชกกับทางคาเนโล ซึ่งทาง WBA ก็ไม่นิ่งนอนใจในกรณีนี้ และทางโอลิเวอร์โกเมสที่เป็นที่ปรึกษาทั่วไปของสมาคมมวยโลกหรือ WBA ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า ผมมั่นใจว่านักชกทั้งสองคนนั้นอยู่แถวหน้าของสถาบันที่จะขึ้นชกชิงเข็มขัด เพื่อมาแทนที่เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดเมื่อเขาจากไป โอลิเวอร์ โกเมสที่ปรึกษาทั่วไปของ WBA กล่าวถึงการชิงแชมป์ที่ว่างของทางเจอเมลชาโล กับทางโยเอนิส เทลเลสสำหรับทางโยเอนิส เทลเลสเขาเป็นนักชกเชื้อสายคิวบาที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เขามีอายุ ยี่สิบสี่ ปี และมีสถิติการชกชนะ เก้า ครั้งชนะน็อก เจ็ด ครั้งเขายังไร้พ่ายนั่นเอง